มาเจอกันอีกแล้ว
ไอ้ยักษ์ พาผู้สาวไปไสมา
ไปหาขับรถมา
หาขับรถ
โอ้ สวัสดีค่ะช่องมักม่วน channel ค่ะ
สวัสดีครับ
คนมักม่วนเฮ็ดจังไดไปบอกผู้สาวเฮ็ดให้เบิ่งคนมักม่วนเฮ็ดจังไดแนะนำเขาไปแม่คุณเขาเขาหุ้มแล้วเขาย่านเขาแหละ
ดีมาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ็ดทามเมื่อกี้นี่ไหมล่ะไอ้ยักษ์บ่ได้บอกกันนั่นเดี๋ยวบอกเดี๋ยวเบิ่งเขาพุ่นน่ะเห็นบ่
เอวดีว่า
เห็น
กล้ากอดเขาบ่น่ะ กอดทั้งหลังด้วยย่างไปแม่กล้าว่ามื้อนี้เขาคือแต่งตัวสวยแท้พุ่นน่ะโอ้ย เขาให้ท่าแล้วเดินเอาแม่ยักษ์ไอ้ยักษ์เอาแม่ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์เอาแม่โอบหลังเลยไอ้ยักษ์เร็ว
อาย
บ่มีโอกาสเด้อเอาเอาแม่ผู้ใหญ่บ้านเอาก่อนเด้
อยากอายของไงเว้ยว่าแม่
ไปเร็วๆเราเป็นผู้ชายเราต้องใจกล้าไอ้ยันสิเอาก่อนไว้ไว้ไปไอ้ยันนั่งโอ้บ่กล้าอีกเบิ่งดูล่ะ เขาอุตส่าห์ใส่ก้นให้เรา
ฮะ
จู่โจมเลยจู่โจมนี่รู้จักบ่เร็วๆหนึ่งสองสามเร็วโดดใส่เลยโอ้
อ้ายผู้บ่าวทางไหนมาลอยกอดเนาะวันนี้เนาะกอดเงินเนี่ย
ย พี่อ้ายสิไว้บ่ล่ะอีหล่ะ
พี่อ้ายมึงมาเป็นตลอดแท้มึงมาเป็นตลอดแท้ปีนี้ฮะ
พี่อ้ายสิรอดบ่ขึ้นไปเบิ่งดูนาง
สิบ่ได้ข้ามคิงเบิ่งบ่นี่
เออไปค้ำคิงพี่อ้ายดู
โอ้ยขออนุญาตไปข้ามโคยโอ้ข้ามคิง
ไอ้ค้ำคิงพี่อ้าย
พี่อ้ายคอยป่วยเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้อง
โอ้ พี่อ้ายก็ข้างละพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นขี้แข็งเบิดแล้วบ่นี่
แข็งเป็นบางหมอง
โอ้
โอ้ยบ่แม่นค่อยแข็ง โอ้ขี้แข็ง
อ้าว
ไอ้ยักษ์
คือบ่เนาะบัดนี้เนาะ
จะมาเบิ่งอันนี้ไอ้ยักษ์
อ้าว
ว้าย แข็งเบิดแล้ว
กำ มันกำก้อยกู
แข็งเบิดแล้ว
โอ้ยเจากก็บ่มาเบิ่งเนาะว่าที่เมียเจ้าไปกำของพี่อ้ายแล้วหุ่น
ห่วยห่วยกำของกันแล้ววะนี่
อ่า เช็ค
บ่แม่นหยังนี่แขน
เช็คสภาพตอนเช้าว่าขึ้นดีไหม
เออ เป็นจั่งใดขึ้นดีไหม
คือพักหนึ่งนี่ล่ะขึ้นเอาพี่น้อง
โอ้ยเนาะ
เคยกินบวบหนึ่งบ่
เอาเราก็จัดการแล้วมื้อเช้านี้เราก็สิเมิดไปซั่นตั่วเนาะแห้งเหือแห้ง
รถเจ้าก็ไล่มันเจ้ามึงอยู่นี่
รถเจ้าบ่ได้เบิดละติ
ไป ไปห้าต้นมะพร้าวหน่อยนึง
เออ
บ่หลายก็บ่เป็นหยังดอกบ่เอาหมกเผาออกก็บุญแล้ว
อืม
มะพร้าวท่านมีหน่วยอยู่
ไปฝึกขับรถตัวติ
ว่ายการฝึกเลย
แป๊บบ่แตกเบิดละติ
ฮะ
แป๊บบ่แตกเบิดละติ
ว่ากระเติดเอาไว้เนาะ บ่ฝึกไว้
คือบ่ไอ้ยักษ์หันซ่อมให้หัดให้
ฝึกไว้เผื่อวันไหน คือว่า เราจะไปตามหาใครสักคนหนึ่งอะที่ในความฝันเราก็ต้องขับไปเองนะ
โอ้ โอ้ตามหาผัวเช่นนี้เห็นบ่
บ่ตามหาผู้บ่าว
ในความฝันน่ะครับเป็นโลดเด้น่ะ
เออ
อืมในฝันน่ะเคยฝันคือกัน
แม่น ตามหาผู้บ่าว
ตามหาผู้บ่าวอ๋อ
เนี่ย
กูสิเอาล้อออกไว้
คนเรามันต้องมีในความฝันอยู่
ยามใดกูบ่อยู่กูสิปลดล้อออกหมดนี่
ว่าย
ยามบ่อยู่น่ะบ่
อืม
ปลดลอกอะเจ้าปลดทุกอย่างได้
มีสี่คันก็ปลดออกสี่คันคันละล้อ
เออ
ถึงเจ้าจะปลดรอออกแต่เจ้าปลดอะไรจากใจฉันไม่ได้
หุ่นน่ะโอ้ย
เอ้าคือพูดต่อเนื่องวะ
เนาะ
มันดึง
ไอ้ยักษ์จะว่านางเอกเขาขาวบ่
เอาอยู่
ขาวอยู่ ไปเบิ่งใกล้ๆไปเบิ่งใกล้
ขาวโบ๊ะ
เอาใครว่า
ต้องท่าล่อสั่นกัน
ๆไปเบิ่งใกล้ๆ โอ๊ยไอ้ยักษ์ผู้สาวสิทาพอสั้น
ไม่ได้กินค่ะ
อีหล่าเอาเอาเอาในกวดมาให้แหน่มันบ่สวยงามโสภาเออ
แล้วก็ไปหาอายาโอที
อืมเอาไอ้ยักษ์เอาเอาไปเก็บเด้อเจ้า
สาหุ่นนี่มันดีดีขึ้นหน้านี่เห็นบ่
จ้า
อืม
โอ้ยจากแบบพวกไหนพยาบาล
สิรักษาหุ่นให้คือหน้าให้ได้ที่สุดค่ะ
รักษาหุ่นให้คือผู้ใหญ่บ้านแหน่เด้อ
ผู้ใหญ่บ้านแล้วนี่ภาพเป็นสภาพนี่
ไอ้ยักษ์
แต่ว่ารู้สึกว่าดำเข้าจริงๆ
ไอ้ยักษ์ทาครีมผู้สาวแม่ เขาสิทาครีมนั่น
ไหนมีครีมบอมาทาแน่
ไปแม่
อายากใช้ครีมทาผิวอายากหนามาทาแล้ว
ครีมทาผิวจะมีบ่บ่มีครีม โอ้ยเนาะ
ตายแล้วสิบ่
อืม
สิบ่ดำเบิดบ่บัดนี้
เขาสิบ่ดำว่ะดำอ้ายก็มักก็ไปบอกเขาให้แม่
ตามแค่นั้นอาจจะมาคือ
เออ
น่ะ
โอ้ยเจ้าสิอายอีหยังไปนั่งเฮียงข้างเขาดูไป
อิหยังตัวเท่านี้ก้อยนี่
โอ้ย
ถ้ากล้าเอิ้นเขาน้องแท้เห็นบ่หั่นเห็นบ่หั่น
เออ นั่งข้างเขานั่นน่ะ
ปวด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 
โอ้นโอ้ย โอ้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 หมดกับ
จับค่อยๆนี่เดี๋ยวนี้
นั่นนั่นนั่นโอ
พูดนะ
หมูใส่เอง
้ย
ฮะ
ย่านแต่ผู้บ่สุกใส่
เอาลองหมูบใส่เองดูบัดนี้เอาหมูบใส่เองได้บ่
บ่กล้าดอก
หมูบใส่เองกล้าบ่หมูบคันแม่นข่อยนี่ข่อยเอาหน้าซุบเลยเดะ
บ่กล้าดอก
ผู้ใหญ่บ้านแล้วยังเอาแก้มซุบซื่อๆเลยเนี่ย
เอ้ยเอ้ยกูเมาซื่อๆดอก
อืม
มื้อใดเดี๋ยวนี้คือจื่อบ่ได้
คืนนี้
ไปกันหลายคน
อันเดี๋ยวว่าผัวกูเมาก่อนหมู่ <laughs> คลายเครียดคลายเครียด
อยู่บ้านสองสามขวด
เรากินอยู่บ้านละสามขวดมั้ง
ว่าอยู่ไปเมื่อคืนเป็นแปลกๆผู้ใหญ่บ้านเมาเบียร์พี่น้อง
เออ
ไปเมื่อคืนนี่
โอ้ โดนๆเด้อเราไปเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยข่อยถ่ายฮอดคลิปไว้
ย่างเซหน้าเซหลัง
อืม จนได้ไปจ้างเมื่อเว้ย จ้างผัวเมื่อ
นี่มึงจะสวนกูอีกว่าติ
เออ
ไอ้เหี้ย
เออ
กูว่าบ่ไปแล้ววันนี้
บ่ข้อยก็ข้อยก็มีแผนอ้ายข้อยก็มีแผน
ไปฟังไอ้มินนะไปก็ไปตัวสนุก
เมื่อคืนนี้ชวนผู้ใหญ่บ้านไปไปฟังไอ้มิ้นร้องเพลงว่าซั้นวันนี้ไปแล้ววันนี้เลาบ่รู้ว่าเป็นแผนข้อย
อืมวางแผนกันเนาะ
ต้องมีแผนตั่วแผนฆ่าของเนาะ
แผนซ้อนแผนตัวนี้
เออ แผนฆ่าของเนาะ
บ่เมาบ่ข่มขืนเมามาข่มขืนเฮา
เคสแบบนี้เหมือนจะเคยเจอ
พู้นแหล้ว
มื้อใดผัวบ่เมาบ่ได้ ต้องซื้อเบียร์ให้กินมื้อละป๋องสองป๋อง
ติ เอ้าเคยมีติล่ะ
เคย
โอ้
ก็สิได้มักอร่อยมัน เอ้ยมักอร่อยหัวเราะมักอร่อย
แต่ว่าตอนนี้โสดเนาะ
ไม่มีใครแล้วค่ะ
ตอนนี้โสด ธรรมดาล่ะคนเราเกิดมาปานนี้บ่เคยมีผัวก็งึดแม่นบ่บ่แม่นผัวดอกเขาเอิ้นผู้บ่าว
จงไว้หยังล่ะ
เออ ของดีแม่ให้มาต้องใช้แหน่แม่นบ่
จงไว้หยังล่ะ
เออ
มันบ่มีซะเลยมันก็สิเบิดคุณภาพ มันก็สิขึ้นยักษ์ใหญ่ไปซั้นล่ะ
เออลางเทื่อมันก็สิได้ถางออกเดะนางเนาะ
หญ้าก็สิขึ้นรก
รกว่าติ
รก
เอาเครื่องตัดหญ้าเด้ไอ้ยักษ์นั่นเด้เลามีเครื่องตัดหญ้า
ไอ้ยักษ์เอาเครื่องตัดหญ้ามาไถให้แหน่เร็ว
มีแต่ปากเลาล่ะ <laughs> ใจแม่นบ่ไอ้ยักษ์แม่นบ่
ช่วงนี้บ่ค่อยได้ใช้การเนี่ยหญ้าขึ้นรกเบิดเลยเนี่ย
ช่วงนี้เขาโสดเขาบ่มีคนดูแลป่าละเมาะ มันรกเขาว่าน่ะ <laughs> ไอ้ยักษ์เลาเขิน
เขินผู้สาว
โอ๊ยเหม็นขี้แมวพี่น้องเอ๊ย
เขินผู้สาวบ่ต้องเขินดอก
เบิ่งผู้สาวใส่หูกระต่ายมาพู้นน่ะเห็นบ่
บ่ขี่แมวแล้ว
แม่นขี้เจ้าติอ้าย
ขี่บักยักษ์นี่
ติ
ขี่พี่อ้ายหนูนี่นะ พี่อ้ายหนูบ่สำบายมื้อนี้นอนขี้หยอดอยู่เทิงเถียง กินก็เริ่มมาละ
ได้ได้บายของพี่อ้ายแล้วว่าติ
คำเบิ่งกับหม้องนี้ก็อ่อนหม้องนี้ก็อ่อนหม้องนี้ก็อ่อน
มันเป็นจั่งใด
อ่อนแอแลอยู่พักหนึ่ง
อืม โอ้เนาะพี่อ้ายก็ได้
แล้วลวกผักเนาะ
พี่อ้ายบ่สำบายติเลยอ่อนแอแลติ
พี่อ้ายบ่น่ารอดมื้อนี้
บ่รอดแล้วเมียฆ่าเมื่อคืนนี่สอดแจ้ง
นั่น
เบ้ยซำพอมันบ่เหลือมาหาน้องเมียซั้นน่ะ
อืม
บัดใดเมียฆ่าหมดแล้ว
มาเนียงเอา
เอาเลี้ยงเอา
อืม เอาพี่น้องเว้านัวหัวม่วน เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
หือ
มันก็มีอันนี้ยามเถอะ.